วอร์มน้ำมัน เอาน้ำมันหยดใส่มือนะ เอาวอร์ม เสร็จแล้วเราก็ เอามาลูบสาง เนี่ยเราก็จับ สางไม่ให้ผมพันกัน เนี่ยอย่างเงี้ยมันมีผมพันใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็แตะน้ำมัน
ส่งพลัง
อืม
แต่เนี้ยต้องกดด้วยนะใช้แรงด้วยนะ
ตอนแรกผมนึกว่าพี่เป็นสายทิเบตสายภูฏานอะไร
อินเดียอินเดีย
เราก็ให้ลูกค้า ดม ถ้าเราทำอย่างนี้ก็จะได้กลิ่น เสร็จแล้วเราก็วาง แนบข้างหูเพื่อให้กลิ่นระเหยขึ้นไป เสร็จแล้วเราก็ มาลูบอีกทีนึง แล้วก็เริ่ม จริงๆแล้วเสื้อนะตรงเนี้ย มันจะต้องแบบเหมือนเปลือยหน่อยนะคะ เป็นเครื่องอบเป็นพวกเกาะอก
เป็นเสื้อคลุมแล้วก็เออ
เราก็นวด นวดคลึง บริเวณที่เป็นท่อนะ ท่อน้ำเหลือง เนี่ยบริเวณ ใต้ไหปลาร้า แนวใต้ไหปลาร้า เสร็จแล้วก็เอานิ้วโป้งกดแนวบ่า
กดแนวบ่า
ใช่ มากดแนวบ่า เราโยกไป สองสามรอบ นี่คือการนวดแบบอินเดียเฮดนะ เนี่ยถ้าเราคำว่าเขามีก้อนตึงๆก็ เน้นๆให้เขาหน่อย เสร็จแล้วเราก็สอดมือ อ้าวลืมท่าแรกเลย ท่าถ่ายพลัง เก่ง ลืมท่าถ่ายพลัง
อ๋อ
สอดมือเข้าไปใต้สะบักนะ แล้วก็กด ดันขึ้น สองนิ้ว
ตรงนั้นช่วงไหนช่วงสะบัก
นิ้วโป้งและนิ้วเอ้ยนิ้วชี้และนิ้วกลาง ดันขึ้น
เข้าเข้าไป
อืม
ช้าๆ กดค้างไว้
อืมเหมือนคุยโก
เออ
เหมือนคุยโก
ไม่เป็นไร
อืม
อ๋อ
รูดมือมา
เอาไปลึกที่สุดเท่าที่เราลึกได้
แล้วทีนี้เราก็มา
อืม
บริเวณคอ ก็ไล่มาเรื่อยๆ กด
ก็ไป
กด จนมาถึงฐานกะโหลกเนี่ย
แล้วก็เดิน
อืม
ฐานกะโหลกตรงนิ่มๆนะ กด
แล้ว
โอ้ล็อก ล็อกหน้า แล้วก็ดึง ค้างไว้แป๊บนึง แล้วก็ ทุกอย่างทำช้าๆนิ่งๆแล้วก็เลื่อนลงสัมผัส ให้สุด เสร็จแล้วก็พักมันก็พลิกมือ แล้วก็แผ่ได้ที่แสก แนวที่หนึ่งตรงกลางดั้งนะ ระหว่างคิ้ว โยงมือขึ้นใช้นิ้วโป้งวาง แล้วก็เขียนลง ทำประมาณสามรอบ หรือมากกว่านั้นก็ได้ แต่ไม่แนว จริงเราอาจจะใช้น้ำมันก็ได้เราไปหยดหยดแล้วเราก็ อืม
เราก็สรุปให้เขาสั้นๆเลยว่าเรามีห้าแนว
อืม
อืม เราจะทำสามแนวแล้วเราก็ทำเออมันมีห้าแนวแต่เราจะทำแค่สามแนวแล้วเดี๋ยวเราขมวดเลย
แล้วก็แนวนี้ก็จะเป็นหางคิ้ว
แนวแนวที่สี่ที่ห้าก็คือหางคิ้ว
แนวตรงกลาง ตรงกลางแล้วก็กลางคิ้วแล้วก็หางคิ้ว
หางคิ้ว ทางนี้ก็เหมือนกันอีกสองข้างก็เป็นห้าแนว
อ๋อ
เราก็จะซิกแซกฟันปลาเงี้ย
ซิกแซกฟันปลา
อืม
สามถึงห้ารอบดูเวลา
แล้วเรา แล้วเราก็ไป step ต่อไปเลยพี่ของเราอะพิธีมีการพิธีตองเยอะ
อืม
ถ้าทำเต็มๆจะใช้เวลากับ กับตัวนวดประมาณ
ชั่วโมงหนึ่งอะ ใช่
แล้วก็
ขมวดผมแบ่งช่อป่ะ
ไม่
อ๋อเออ
ก็ใช้มือ
ทำทีละข้างที่ได้ประคองไว้ค่ะทำ
สอง
ทำทีละฝั่ง ทำทีละฝั่ง
อาจารย์ทำทีละฝั่งได้
เออทำทีละฝั่ง ทำทีละฝั่งมันละมุนกว่า
ทำทีละฝั่งก็ได้แต่ถ้าชำนาญก็สองฝั่งได้นะ
ทำ ทำทีละฝั่งมัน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 
จะล็อก
มันมุนมันละมุนกว่าแล้วมันล็อกหัวลูกค้า
อืม เนี่ยใช้ส้นมือมันจะเป็นแนวแอ่งขมับตรงเนี้ยที่เป็นกล้ามเนื้อใบพัดตรงเนี้ย
อืม
เขาเขาให้พลิกคอลูกค้าใช่ปะประคองไว้แล้วก็ตั้งแต่ฐานกะโหลกเดินขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
ตะแคงปะ อ๋อพี่ด้ามันต้องตะแคง
ค่ะ ไม่เร็วทุกอย่างต้องทำช้าๆ
อืม
แล้วก็เราจะมาดึงช่อที่หนึ่ง สาม ช่อที่สอง สามผม พัน แล้วก็นวดเป็นช่อใหญ่ แล้วก็ดึง แล้วเราก็จะสอดมันเข้าไปจับผมให้ดีนะจับผมจับผม เราจะแนบไปกับศีรษะข้างล่างนี้ค่ะ สอด ตามแนวศีรษะ แต่เราก็จะใช้มือ สามเลย แล้ว แล้วเราก็จะลูบใบหู จับใบหูแล้วก็คลึงเนี้ย คลึงอย่างนี้ มันติดตรงนี้ เรานวด แล้วก็พับ พับล่าง แล้วก็พับบน แล้วก็จีบ ทำสองข้าง ทำสองข้างแล้วเราก็จะจิก พอทำสองข้างเสร็จแล้วก็จิก ก็จะถอยมันจะ ต้องไปลองทำมันจะแบบ หูมันจะโล่งเลย
แล้วฉันเอาแค่
ใช่
พี่จะร่วม
ตรงนี้
ใช่ แล้วมันจะโล่ง มันจะโล่งเลย
จำไม่ได้
ทีนี้เราจะหาจุดมาม่าพอยต์สมมติจริงๆแล้วเราเราใช้เราใช้มือลูกค้าไม่ได้นะ เราต้องใช้ความชำนาญแล้วแต่ใหม่ๆถ้าเรายังหาไม่เจอ ส้นมือใช่ไหม วางไว้ที่ดั้งอันดับแรก
ไม่ใช่ใช้มือเราเหรอ
ส้นมือลูกค้า
อ๋อ
ใช่แล้วก็นิ้วกลาง
ไม่ มือต้องใช้มือลูกค้าไม่ใช่ใช้มือ
มันจะจะเจอจุดที่มันนิ่มๆ
อืม
แล้วเราก็คลึง จะเอามือลูกค้า
นิ้วกลาง
ประมาณประมาณนี้เวลาถ้าเราใหม่ๆเราหาไม่เจอนะ จะอยู่ประมาณนี้ มันจะเป็นจุดบุ๋มๆและมีนิ่มๆ เราก็นวดคลึง เขาเรียกจุดมาม่าพอยต์ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งของมือ
ไม่ให้เกลียดยาวเลยไปหมด
แล้วทีนี้ก็อยู่ตรงหว่างคิ้วใช่ไหมมันจะขยับมาอีกนิดนึง จะอยู่ประมาณจุดจอมประสาทของที่เรานวดอะประมาณอยู่ตรงจุดจอมประสาทเนี่ย ตรงนี้เลยเนี่ย นิ่มไหม นิ่มบุ๋มๆนะ เวลาโดนเนี่ยมันจะให้ความรู้สึก
เนี่ยเก็บจับตรงนี้
ค่ะ
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ เห็นไหม
เวลาต่อไปก็ <coughs> เราเอามือนี้เก็บผม เก็บไรผม มือนี้เราก็ จะลูด ลูดมาแค่ครึ่งเดียวนะ เราแตะไว้ไม่ให้หน้าขยับ แล้วไม่ให้ผมมา ลูด ลูดมาแค่ครึ่งหน้าผากนะ เราจะลงน้ำหนักที่ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ลูดมาให้สุดขอบ จากกลาง เราจากกลางมาเก็บที่ขอบ
อืม
อยู่ตรงนี้ แล้วก็นวด จุดกึ่งกลางใบหู จับหน้าลูกค้าเอียงเวลาเราจะเอียงเราก็ประคอง นวดแนวนี้กึ่งกลางใบหูตรงนี้
อืม
แนวมันจะมี มันจะมีแนวของมัน
มันจะนิ่มๆเหรอ
ใช่ มันจะนิ่ม
มันจะนิ่ม
ๆ เราก็ มาข้างนี้ ต่อ
มันจะนิ่มๆแต่ไม่ใช่ทัดดอกไม้เขานะ
อืม
<laughs> นิ่มสุดแล้วทัดดอกไม้แล้วไปกดทัดดอกไม้เขา
แล้วก็นวดมา
ที่พี่ดาทำนี่คือร้านดอกไม้ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ทัด
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ดอกไม้ไม่ได้
ถ้าดอกไม้
ไม่ใช่
ทัดดอกไม้มันจะแบบ
แล้วก็มานวดนี่ทำสองข้างเหมือนกัน เราก็จะทำสองรอบสามรอบนะตอนตอนหนึ่งจุด เลยแล้วเราก็มานวดตรงท้ายทอย
มันไม่ยากแต่วิธีการนี่แหละ
เนี่ยมันจะมีความเป็นนิ่มๆของเขา เขาเรียกจุดกำด้น เป็นฐานกะโหลกแล้วก็กดค้างไว้ คือ เราก็จะทำสองข้างเหมือนกันนะ ข้างหลังใบหูเนี่ย เดี๋ยวฟ้าใสไม่เท่ากันเมื่อกี้หูไม่เท่ากัน แล้วทีนี้ก็เราก็มาทำท่าฉีกทุเรียน
อืม
แต่อาจารย์เขาจะแบบ เหมือนที่ฟ้าใสสั่นข้อศอกเขาจะสั่นแต่พยายามแล้วทำไม่ได้
สั่น
อย่างนี้
ใช่
โอ
เหมือนผีเข้า
้
มีเลยจริงๆทำท่าสั่นทำท่าสั่น
อุ้ยแต่มันได้นะแต่เราลองหลายครั้ง
เหรอ
เอ้ยพี่ลองดิ
แต่เราทำไม่ได้
เขินไม่กล้าทำ
ทำไปเลย
พี่ฟ้าลืมตานะ
เหรอ เออ
แบบนี้
ลองลองดูลองดู
อาจารย์ก็จะเข้าทรงก่อน
เออ
อย่างนี้ก่อน
เออ
จริงใช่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 
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวฟ้าใสทำได้
ใช่แล้วก็สั่นใช่พี่ฟ้า
เออคือคือเราจะ
เหมือนเราสร้างไวเบชั่นน่ะเหมือนเรา
เออ
เออ
สร้างไวเบชั่นให้เขาอย่างเงี้
ใช่อย่าง
เออแล้วแบบ
ยแล้วก็
อย่างเงี้ย
ทุกคนงง
เออ
สั่นสั่นที่ศอกสิ
เฮ้ยอาจารย์เป็นไรวะอาจารย์เป็นไรวะ
ไม่
สั่นข้อศอก
เออ
สั่นข้อศอกแล้วข้อมือก็จะ
เออ ใช่
ใช
สั่น
ใช่
่ใช่
ตามลองลองพี่ด้าลองดูพี่ด้า
มันจะสั่นอย่างนั้น
ข้อสอบ
พี่พี่พี่ใช่ส่ง
ลองดู
พี่ดาทำไม่ได้ไม่ใช่
แรงจากท้องขึ้นมาอย่างงี้พี่ด้า
ข้อศอกข้อศอกพี่
ไม่มีใคร
มัน
ด้าลองดู
ในห้องทำได้
พี่ด้ามันคือ
ก็ต้องไปซ้อมก่อน
เลย
เออมันคือการ
พี่ด้า
เสร็จแล้ว
ซ้อม
พี่ด้าลองเลย
เสร็จแล้วก็จะต่อด้วยท่าผีจีนเนี้ยเราก็จะขอบ
เฮ้ยพี่ทำได้ว่ะพี่พี่ฟ้าใสทำได้ว่ะ
อ่ะมันคือการสั่นไวเบชั่น
เออ
ผีผีจีนก็สั่นเหมือนกัน
แล้วเราก็จะให้ลูกค้านอนนอน
ผีจีนขาดยา
ผีจีนผีจีนไหมยัง
คว่ำแล้วก็ นวดด้านหลังเหมือนกัน
ทำแล้วพี่พี่ได้แค่คอคอคอ
ก็จะเป็น
ฉีดทุเรียนแน่นทานผีจีนบ้าง
อันนี้ก็จะให้เป็นท่านอนคว่ำแล้วก็นวดด้านหลังศีรษะเหมือนกัน
อ่ะนอนคว่ำ
นอนคว่ำโอเค
อืม
จริงจังไง
หายใจออกไหมเนี่ย
ก็เป็นห้าแนว
อุ้ย
เดี๋ยวเจ๊หายใจไม่ออกเดี๋ยวเจ๊
เหมือนกัน
อุ้ย
เอาขึ้นมาเอง
พี่หายใจทางไหน
ไม่ไม่เอาอย่างนี้ดีกว่า
เขียนคำถามให้ว่ะ
เออใช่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 
เออ อย่างนี้ดีกว่า เราก็แสกตรงกลาง จุดแรก
พันกันแล้ว
ไม่พันถึงเวลานวดหัวก็ถึงต้องบอกว่าเออให้สาง
ต้องสางใช่ไหม
ต้องสางให้ดี ไม่งั้นมันจะพัน พอสางแล้วมันมีน้ำมันแล้วก็มันก็จะแบบไม่ไม่พัน จริงๆแล้วเขาก็จะมีหวีนะมันต้องมีหวีด้วย เราก็จะจะอยู่แนวกลาง แล้วเราก็จะนวดเหมือนกันเลย
พี่ได้สบายเลย
กี่แนวคะสามแนว
ใช่
ห้าแนวเหมือนกัน
ห้าแนวเหมือนกัน
ก็กลาง
ข้างหลังก็เหมือนกันอีกข้างหน้าเหมือนกัน
เออก็แบ่งแล้วก็แบ่งข้าง
ก็แบ่งข้าง
อ๋อ
อืม
ๆแนวกลางก่อนแล้วก็แบ่งอีกสองสอง
อ๋อเหมือนฉีกสลัด
ใช่ ฉีกเหรอ เขาเรียกอะไรนะซิกแซกเหรอ
ซิกเออ
ซิกแซก
แต่ถ้าเด็กไทยเขาจะบอกเหมือนคล้ายๆฉีกทุเรียนอะไรเงี้ย
ตอนนี้ตอนนี้จะแปดโมงครึ่งครับ
ใช่แล้วก็จะพอ มันก็ทำวนเหมือนข้างหน้าเลยข้างหลัง
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันแต่เราก็พอเสร็จแล้วอะถ้าเวลามันเหลือเราก็นวดแถวนี้ได้เป็นภาพนวดแผลสุดท้ายเคลียร์คอบ่าไหล่ให้ลูกค้า ก็คือเสร็จแล้วแต่ละร้านถ้าจะมีพาไปสระผมเพราะมันเปื้อนน้ำมันใช่ไหมประมาณเนี้ย โอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะคุณลูกค้า
อืม อันอันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ จริงๆแล้วมันเสร็จแล้ว
ปิด
อืม
ปิดกล้องเดี๋ยวจะได้